ทุกคนวันนี้เราจะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันอยากเล่นน้ำแต่ จุดๆจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะไปกันเลย เฮ้อยากเล่นน้ำจังเลยไปขอคุณแม่ดีกว่าคุณแม่คะคุณแม่ อะไรจ้ามะยม หนูอยากเล่นน้ำค่ะเล่นได้แค่รอบเดียวนะพรุ่งนี้ไม่ให้เล่นแล้วทำไมล่ะคะเดี๋ยวก็ไข้แตกไข้แตนก็ได้ค่ะ เฮ้ย อะไรอะไรก็กลัวแต่เป็นหวัดเป็นหวัด ล้างตัวก่อน ไปเอาชุดว่ายน้ำแล้วก่อนมีไหมเนี่ย ต้องมีนะนี่ไงไปว่ายน้ำแล้ว เอ้านี่ของของเราไม่ใช่สีนี้นี่ก็ใส่ไปเถอะ น่าจะเป็นแม่ที่ซื้อมาให้เอามาอันใหม่ เฮ้ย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 อุ๊ยลืมเอาคลิปไปถ่ายอ่ะ ไปถ่ายคลิปได้ดีกว่าเอาโทรศัพท์อยู่ไหนน่าอยู่นี่แหละ โอเค ว้ายตกบันไดว้ายตายแล้วเจ็บมากเลยอ่ะ โอ้ย เจ็บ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  ขึ้นไม่ได้ นี่ค่ะเดี๋ยวเริ่มถ่ายคลิปดีกว่านี่ค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะไปเล่นน้ำกันนะคะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะขอไปเล่นน้ำก่อน เราลงตั้งแต่สไลเดอร์ดีกว่าสไลเดอร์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  โอ้ลงไม่ได้ โอ้ยน้ำก็อุ่นอุ่นอุ่นมากอุ่นแบบอุ่นอุ่นเลยอ่ะอุ่นแบบทำไมมันอุ่นยังไงฉันอยากรู้จริงๆเลยทำไมมันอุ่นอย่างนี้ทำไมมันไม่หนาวหนาวเลยเลยไปบอกแม่ดีกว่าว่าทำไมมันไม่หนาว เอ๊ะเสียงอะไรใครเปิดน้ำ ต้องไปดูและใครเปิดน้ำนะ คุณแม่คะใครเปิดน้ำคะ เอ้าไม่มีเสียงตอบหรือน้ำรั่ว ใครเปิดน้ำกันเนี่ย หรือว่าเราเปิดหรือแม่เปิดทีวีเสียงน้ำ ต้องไปดูและแม่เปิดทีวีเสียงน้ำแน่นอนเลย คุณแม่เปิดทีวีเสียงน้ำเหรอคะใช่จ้ะทำไมเหรอหนูก็ตกใจหมดไปเปลี่ยนผ้าได้แล้วหนูยังไม่ได้เล่นเลยไม่ต้องเล่นแล้ว เฮ้ยแม่ขี้บ่น ใส่ชุดเดิมนี่แหละเอ้ยไม่เอาดีกว่า นี่แหละ ไหนเอ๊ะตรงนี้มันคืออะไรนะมะนาวอย่าเปิดมายมอย่าเปิด ทำไมจะเปิดไม่ได้ล่ะคะ ว้าวห้องสวยมากอุ้ยห้องสวยเหมือนกันเลยอะแต่ อันนี้มันมีแค่อันนี้แค่เดียวเราเอา อันนั้นดีกว่าเอ้ยมันก็มีเท่ากันนี่นะ ก็ไม่ได้มีสองอันเหมือนกัน โต๊ะก็มีสองอันว้าวอะไรเนี่ย เว้ยฉันเบื่อจังเลย ทำอะไรดีเนาะ แม่คะหนูขอไปซื้อช็อกโกแลตกินได้ไหมคะไปเอาตังก่อนค่ะ อะแชะว้าวไปซื้อนะค่ะอย่าให้หมดให้ตังเหลือสามสิบเหมือนเดิมนะ อะไรปกติแม่บอกว่าอย่าให้เหลืออย่า อย่าให้ตังเหลือไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเดินไปนี่แหละไม่เอาดีกว่า จักรยานไปนี่เว้ยทำไมวันนี้เราเรื่องรู้สึกเหมือนเราเรื่องมากจัง จักรยานก็สูงสูง โอ้จักรยานเร็วจัง ป้าตูล่ะป้าตู่ไม่มาเหรอวันนี้วันนี้ป้าป้อมไม่มา ป้าโปยล่ะ สวัสดีครับป้า ป้าชื่ออะไรนะ ป้าโปยใช่ไหมคะวันนี้หนูจะมาซื้อช็อกโกแลตอะค่ะ ข้างหน้าเลยจ้า ว้าวตังเหลือสามสิบเหมือนเดิมแม่รัก นี่แหละเอาไปหลายๆอันเลยให้ตังเหลือสามสิบเหมือนเดิม เต็มแล้วเหรอ โอ้ my god ขอกินไปอันนึงแล้วกัน เอาอีกนี่แหละ หุยช็อกโกแลตน่ากินจังเลยอ่ะ เว้ยลืมไปฉันเอาอะไรมา เอ้าลุงไม่รู้ ลุงไม่เรียนหนังสือ กลับบ้านกลับบ้านวีวันเนี้ยแม่ไม่ค่อยอยากให้เราเล่นน้ำสงสัยโควิดเยอะ เอาคลี เอา แล้วเจ้าเอ็ดเมอร์ล่ะ เอสเมอร์ เอาเอ็ดเมอร์ไม่ตอบ เล่นหลังบ้านได้ไหมไม่ได้กดกิ่งแกล้งแม่ดีกว่าติ้งนังใครมานะ อย่าเล่นกิ่งสิลูก ก็ได้ค่ะคุณแม่หาหนังสือมาอ่านดีกว่าเอาอะไรดีนะกุ๋งกิ่งอ่ะ ฉันเอากุ๋งกิ่งมาเล่นหนูขอไปอ่านข้างบนนะจ๊ะ ตามใจ ไม่เอาดีกว่าอ่านที่คอมพิวเตอร์นั่งห้องแอร์เย็นๆข้างบนไม่มีแอร์เหรอลูก ข้างบนแอร์ไม่มีนะคะ เออไม่มีก็ปล่อยมันลูก เออแม่เย็นนี้กินอะไรอ่ะ จะไปรู้ไหมล่ะ ห้องนอนฉันอยู่ไหน ห้องนี้เหรอ ทาปากก่อน เสร็จแล้ว ให้อ๋อนี่ไงห้อง นี่แหละอ่านในนี้แหละ อะแชะอะแซะอ่านหนังสือหรือถ่ายรูปกันแน่ เฮ้เก้าโมงแล้วเหรอเนี่ย นี่มันมามะยมทำอะไรอยู่เนี่ยหนูชื่อมะปิงนะคะหนูชื่อมะยมค่ะเหรอคะก็หนูชื่อมะยม อ๋อค่ะค่ะ ทุกคนคะพี่ขอถามหน่อยค่ะว่าอันนี้คืออะไร มันเป็นกระปุกออมสินหรืออะไรคะเนี่ย ให้ดูนะเนี่ยคืออะไรคะกระปุกออมสินหรืออะไรก่อน เอ้ยกระปุกออมสินหรืออะไรทุกคนฝากบอกกันด้วยนะ เฮ้ย เอาเอสเมอร์ ทำไรเนี่ย เดี๋ยวฉันไปล้างอ่างน้ำของมะยม ก่อนนะ ดูที่มันเป็นสีขาวหรือเปล่าถ้าเป็นสีขาวแสดงว่ามะยมเอาแป้งไปเทเล่นแน่นอน ห้องนี้ไม่มีแอร์โอ้โหแล้วมันโยเดินขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยหรือว่ามันมันมีตรงอะไรนั้น ไม่มีนะแล้วมะยมเดินขึ้นมาได้ไง โอ้โหมะยมไม่ร้อนหรือไงน่ะ เล่นน้ำข้างนอกก็ยิ่งร้อนอีกเอ้าเฮ้ยมันตกเหมือนมะยมเลยทำไมมันเป็นอาหารเหวอะไรเนี่ยเออกองมะยมเนาะ เอามาแล้วไม่เล่นเลยให้ปล่อยให้เสียเงินเปล่าๆ อ่ะมะยมเล่นอ่างไหนเนี่ยอ่างนี้ก็ไม่มีสีขาว อ่ะแล้วมะยมเล่นอ่างไหน หรืออีกอ่างหนึ่ง เอามะยมน่าจะเล่นอ่างใหญ่ นี่ไงมะยมเล่นอ่างใหญ่จริงๆเนี่ย โอ้ยมะยมโอ้ยน้ำเป็นสีขาวหมดเลยเนี่ย เอ้ยเหม็นขี้ อาเชก่อนจะเตะลูกบอลเหม็นขี้ไปหนึ่งกุบ เฮ้ยฉันปวดอึอีกแล้ว ปวดอึอีกแล้วโอ้ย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  เอือ เอือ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  อาเชะเชะ เฮ้ยต้องไปบอกมะยมแล้วมะยม มะยมทำไรอ่ะหนูกำลังดูสระว่ายน้ำมันใหม่ไม่ต้องดูแล้วค่ะ ดูทำไม ไม่มีตังค์และให้ดูอยู่นั่นแหละ โอ้โห ดูได้ทั้งวี่ทั้งวันเลยนะมะยม ก็หนูอยากได้นี่คะมันอันละเท่าไหร่ สองร้อยสองร้อยห้าสิบ เฮ้ยเดี๋ยวมา เอ้าแม่ไปไหน คุณแม่ครับ คุณแม่ เอาจักรยานให้มะยมดีกว่าดีกว่าเอาอันอื่น อ่ะเอาให้มะยมแหละอะไรเนี่ยป้ายทะเบียนศูนย์ศูนย์หรอโอ้ยฉันจะเอามาทำไม อืม โอ๊ยปวดอึทุกคนคะอันนี้เราจะทำเสียงอึนะคะเราไม่ได้อึจริงนะเราจะทำเสียงอึอันนี้มันจะอึหน่อยๆเพราะมันเหมือนกัน อืดอืด โอ้ my god โอ้ my god ไอ้ชะชะชะ โอ้ โอ้ยเอาอีกทีนะ อือหือ ทุกคนคะนี่เราจะทำเสียงลาดส้วมนะคะ ลาดส้วมก่อนดีกว่า วันนี้ ต้องลาดส้วมก่อน เพราะเดี๋ยวมันเหม็นอุนจิหายตายแล้ว ล้างล้างก่อนล้างก่อนล้างก่อน ล้างเสร็จแล้ว ฮะ ล้างเสร็จ เดี๋ยวแป๊บนึงสิเฮ้มาและมาและ อ่ะ ฉันจะนั่งส้วมอยู่ทำไมล่ะเนี่ยโอ้ my god อ่ะมะยมไปไหนแล้วล่ะ ฉันนี่เบื่อมะยมจริงๆเลย ทำกับข้าวให้มะยมกินดีกว่า หกโมงเย็นผ่านไปเร็วเหมือนโกหกหกโมงเย็นแล้วเหรอ มายมมากินข้าวได้แล้วค่ะมายมมากินข้าวได้แล้วค่ะ ทำอะไรกินคะดูเอาจ้ะ อะไรอะไข่เหรอ ซอสอะไรเนี่ยแหละไม่อยากกินเลย แหละฉันแม่ฉันลืมบอกไปว่าฉันกินอันนี้ไม่ได้แหละแหละแหละอ้วกเต็มเลยมั้งเนี่ย โอ้ยเต็มเลยเหรอเนี่ย โอ้ยล้างก่อน ก็จบไปแล้วนะคะกับเรื่องเมื่อฉันอยากเล่นน้ำแต่ แม่ไม่ให้ฉันเล่นจะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายจุ๊บว่า